ก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับเนาะก็ นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของนะครับในส่วนของบทที่3นะครับบทที่3จะเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์ นะครับคอมพิวเตอร์กับระบบเลขฐานนะครับแน่นอนเลยนะครับในส่วนของคอมพิวเตอร์กับระบบเลขฐาน นะครับทีนี้ นะครับ คอมพิวเตอร์กับระบบเลขฐานมีความสำคัญอย่างไร อย่างนี้นะครับ โดยถ้าเรามองนึกถึงเลยนะครับเราทราบกันอยู่แล้วว่าระบบเลขฐานเนี่ยนะครับเราก็จะเปรียบเสมือนกับ หลอดไฟฟ้า นะครับเปรียบเสมือนกับหลอดไฟฟ้า นะครับผมว่าหลอดไฟฟ้านะครับเนาะ นะอาจจะไม่สวยมากนะครับเนาะ มีหลอดไฟฟ้าอย่างนี้สถานะก็จะมีอยู่2สถานะนะครับเราก็จะรู้จักกันอยู่ในนามของสถานะ สถานะปิด แล้วก็สถานะเปิด นะครับเนาะในกรณีนะครับในสถานะปิดเนี่ยนะครับแน่นอนเลยนะครับเราก็จะแทนด้วยเลข0นะครับ ในส่วนของสถานะเปิดเราจะแทนด้วยเลข1อย่างเงี้ยซึ่งไอ้เลข0เลข1เนี่ยมันคือการแปลงในรูปแบบของระบบเลขฐานนั่นคือเลขระบบ เลขฐาน2ใช่ไหมครับเนาะเขาก็เลยเอาตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของการทำงาน เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ทั้งหมดจะเห็นได้ว่าระบบเลขฐานนั้นก็ยังคงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของ การทำงานของระบบคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องแรกนะครับแน่นอนเลยเราจะสิ่งที่เราจะต้องพูดกันในวันนี้ก็คือเรื่องของขออนุญาตลบตรงนี้นะครับเนาะ แน่นอนเลยสำคัญมากนะครับก็จะเป็นเรื่องของการบวกเลขนะครับหัวข้อแรกเลยจะเป็นการบวกเลข ฐานนะครับ การบวกเลขฐานซึ่งจะถูกย่อยออกไปทั้งหมด3ส่วน นะครับ ก็คือเลขฐาน2เลขฐาน8และเลขฐาน16นะครับวันนี้เราจะพูดกันถึงเลขฐาน2ก่อน นะครับเราจะพูดกันถึงเลขฐาน2ก่อน นั่นเอง นะครับการบวกเลขฐาน2นะครับตรงนี้ วิธีการบวกเลขฐาน2เป็นยังไงเรามาดูตารางกัน นะครับหรือไม่ต้องใช้ตารางนะเรามีเทคนิคในการจำ นะครับให้เทคนิคเลย เทคนิคในการจำง่ายๆนะครับ เทคนิคการจำ นะครับอันนี้เป็นสูตรตัวเองที่จำนะครับ จำไว้เลยว่านะครับในกรณีนี้ นะครับ ทุกอย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับ0บวก0เท่ากับ0อยู่แล้วมันเป็นสัจธรรมของการบวกเลขปกตินะครับ0บวก1เท่ากับ1นะครับ1บวก0เท่ากับ 1แต่เมื่อไหร่เจอสถานะ1บวก1นะครับ1บวก1จะได้เป็น ถ้าเราตอบว่าเลข2มันจะผิดเลย มันจะผิดทันทีเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับนักเรียนคือเลขฐาน2เนี่ยแน่นอนเลยเลขฐาน2เนี่ยจะต้องประกอบไปด้วย0กับ1เท่านั้น นะครับ0กับ1เท่านั้นจะไม่มีเลข2จะไม่มีเลข3ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราจะเป็น1บวก1เราจะไม่ใช่2เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ จะกลายเป็น1บวก1จึงได้เท่ากับ0อ้าวทำไมถึงได้เท่ากับ0ล่ะเพราะมันมีกฎของมันขึ้นมาว่าในกรณีถ้าเราทด นะครับในกรณีที่เราทำแนวตั้ง1บวก1นะครับมันบวกกันแล้วมันไม่ได้2นะครับมันบวกกันแล้วยังไงได้เท่ากับ2อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเป็นใส่0แล้วทด1ข้างหน้ามันก็เลยออกมาเป็น1 0นั่นเองมันก็เลยเกิดเป็นทฤษฎีตรงนี้มาว่าเมื่อไหร่ที่เป็น1บวก1จึงได้เท่ากับ0ทด1นะครับเนาะจำไว้เพียงเท่านี้นะครับไม่ต้องไปจำเยอะ นะครับนะครับเราไม่ต้องไปจำเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเทคนิคจำแค่นี้ครับ เมื่อไหร่ที่เป็น1บวก1เมื่อไหร่ที่เป็น1บวก1จึงมีค่าเท่ากับ0ทด1จำไว้เท่านี้นะครับตัวอื่นเราไม่ต้องไปจำมันเลยเราจำแค่1บวก1ได้0ทด1เท่านั้น นะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะเอา เทคนิคตัวนี้มาลองทำโจทย์กัน เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้นะขออนุญาตลบตรงส่วนนี้นะครับ เรามาทวนกันนะครับ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวครูตั้งโจทย์แป๊บนึงนะครับเนาะ มาเราเริ่มกันในส่วนของตัวอย่างที่1นะครับ ตัวอย่างแรก นะครับผมเขียน ex 1ตัวอย่างแรกนะครับ จงหาผลบวกนะครับจงหา ผลบวก ของ นะครับ1ขออนุญาตเขียนใหม่1 1 0 1 1ฐาน2บวกกับ1 1 1 0 1ฐาน2ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำว่าคำตอบมันจะออกมาเป็นยังไงเราก็มาเขียนเลยนะครับวิธีทำ นะครับ วิธีทำเราเขียนอย่างนี้เลยครับ เราก็ตั้งวิธีทำเลย1 1 0 1 1บวกกับ 1 1 1 0 1เราก็ตีเส้นแบบนี้เลย นะครับ ทีนี้เราก็เริ่มใช้เทคนิค ที่เราจำมาเมื่อกี้นี้จำไว้เลยว่า1บวก1ได้เท่าไหร่นะ ได้0ทด1จำแค่นี้ครับ keyword นะครับเนาะเราก็มาเริ่มกัน1บวก1ได้เท่าไหร่1บวก1ได้0ใส่0ทด1พอเราได้เรียบร้อยแล้วต่อมาเราก็มาทำตรงแถวนี้ต่อ นะครับเรามาทำแถวนี้ต่อ นะครับ 1บวก1ได้เท่าไหร่นักเรียนได้เท่าไหร่ครับ1บวก1 1บวก1ได้0เพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่โจทย์บอกเงื่อนไขบอกแล้วว่าถ้าเมื่อไหร่เจอ1บวก1ได้0ทด1จริงไหมครับว่าตอนนี้เราใส่0แล้วและเราก็ทด1มาตรงข้างหน้านี่ครับ ต่อมา1บวก0ได้เท่าไหร่1บวก0ได้เท่าไหร่ครับได้1แล้วบวกไปอีก1เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น1บวก1ได้0ได้0ทด1พอต่อมาอ้าวเจอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังต่อทีนี้มันมีการบวกอีกหนึ่งแบบนะครับมันจะมีการบวกแบบนี้เราจะเรียกการบวกแบบ2บิต นะครับนี่คือการบวกแบบ2บิตในกรณีที่เจอ นะครับ1บวก1ได้0ทด1แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นลักษณะแบบเมื่อกี้นี้1บวก1แล้วก็บวกอีก1อ้าว มันไม่ตรงกับสูตรนะ ทำไงดีนะครับเทคนิคจำง่ายๆครับ1บวก1บวก1เราก็หยิบทฤษฎีจากตัวเมื่อกี้แหละครับตัวนี้นะครับ2บิต นะครับเราหยิบทฤษฎีนี้มาเลยนะครับเราก็ทำทีละคู่สิครับ1บวก1ได้ เท่าไหร่1บวก1ได้0แน่ๆ แน่นอนนะครับได้0แน่นอนแต่อย่างน้อยต้องทด ไว้1เรียบร้อยแล้ว นะครับเราถามว่าหมดหรือยัง ยังไม่หมดเพราะเรายังเหลืออีก1ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้ว0บวก1ได้เท่าไหร่0บวก1ได้1นะครับนี่แหละเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นได้1ทด1นั่นเองจำไว้เลยว่า2บิตนะครับก็คือการบวก2ตัวมีอยู่2เงื่อนไขคือ1บวก1ได้0ทด1แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็น1บวก1บวก1จะได้1ทด1เราก็มาดูเมื่อกี้นี้ เราย้อนกลับมาข้อเมื่อกี้นี้เราย้อนกลับมาข้อนี้กัน นะครับ เมื่อกี้เราบอกว่า 1บวก1บวก1ได้เท่าไหร่เฮ้ยมันบวก1 3ครั้งแสดงว่า1บวก1ต้องได้0แน่นอนเลย นะครับ แล้วก็มาเจออีก1ใช่ไหม0บวก1ได้1ได้1ทด1พอต่อมาเอ้าเหมือนเดิมอีกแล้วเนี่ย1บวก1ได้0อีกแล้วนะครับแล้วก็บวกอีก1 0บวก1ได้1ทดอีก1อ้าวเลข1ไม่มีตัวหน้าแล้วเพราะฉะนั้นดึงลงมาเลยครับ แบบนี้เนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยคำตอบของเรา นะครับ คำตอบของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น ดังนั้นนะครับ ดังนั้น11011ฐาน2บวกกับ11101ฐาน2มีค่าเท่ากับ111000ฐาน2แบบนี้ นะครับเนี่ยเราก็เอาคำตอบนี้ มาใส่ตรงนี้ นะครับเนาะ โอเค นะครับนักเรียนพอเข้าใจเนาะเดี๋ยววันนี้ครูจะมายกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับมาดูตัวอย่างที่ครูจะยกตัวอย่างกับอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าครูจะยกตัวอย่างข้อไหน นะครับเดี๋ยวครูจะลบนะ ครับครูลบนะครับ ปึ๊บลบ นะครับ เราจะให้จบหนึ่งเรื่องเลยนะครับตรงนี้บิดดังผมเก็บไว้นะครับ ต่อมาผมจะยกตัวอย่างก็คือ นะครับในกรณีที่เจอเลขเยอะๆนะครับ1 0 1 0 1 1ฐาน2บวกกับ1 1 0 0 1 1ฐาน2ทำเหมือนเดิมนะครับเราก็ตั้งวิธีทำเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มที่1 0 1 0 1 1บวกด้วย1 1 0 0 1 1นะครับเนาะเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มกันเลยนะครับ เราก็ใช้ทฤษฎีนี้เลยนะครับเนาะนี่ตัวอย่างที่2นะครับเนาะประธานอภัยตัวอย่างที่2 1บวก1ได้เท่าไหร่1บวก1ได้มาดูตัวบน1บวก1ได้0ทด1เพราะฉะนั้นเราก็ใส่0ตรงนี้นะครับแล้วก็มาทด1อ้าวต่อมาเรามาเจอ1บวก1บวก1อ้าวมันมี1 3ครั้งละ1บวก1ได้เท่าไหร่ได้1ทด1เรารู้ละเนี่ยนะครับเราก็มาใส่ตรงนี้ได้1ทด1แบบนี้ ต่อมา1บวก0บวก0 1บวก0บวก0ได้1ครับก็ดึงลงมาเลย1บวก0ได้1 0บวก1ได้1และ1บวก1ได้เท่าไหร่1บวก1เจออีกแล้วได้0ทด1นั่นเองใส่0ทด1ดึงลงมาครับนี่ไงเสร็จเรียบร้อย นะครับเสร็จเรียบร้อยปึ๊บ นะครับดังนั้น นะครับ1 0 1 0 1 1ฐาน2บวกกับ นะครับ1 1 0 0 1 1ฐาน2จึงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอาตัวที่เป็นสีแดงตอบเลยครับ1 0 1 1 1 1 0ฐาน2แบบนี้เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ยากเลย จริงไหมครับ ทีนี้แถมให้อีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันตัวอย่างนี้จำนวนหลักจะไม่เท่ากันแล้ว นะครับจำนวนหลักจะไม่เท่ากันแล้วนะครับเรามาดูตัวอย่างสุดท้ายที่เราจะแถมให้นะครับเนาะ นะครับ ตัวอย่างที่3นะครับตัวอย่างที่ซ้ายสุดท้ายจงหา ผลบวก นะครับของ เลขฐาน2ของเลขนะครับของเลขฐาน นะครับ100ฐาน2บวกกับ10ฐาน2ในกรณีนี้เราเจอเลขที่ไม่เหมือนกันจำนวนหลักไม่เท่ากันง่ายๆเลยครับทำเหมือนปกติเลย นะครับเขียนวิธีทำไปเลย นะครับเราก็ทำการใส่เลยครับ1 0 0แล้วก็บวก1 0เหมือนปกติแหละครับเนาะใส่เหมือนปกติเลย0บวก0ได้อะไรได้0 0บวก1ได้1 1บวก0ได้1แค่นี้ครับ เห็นไหมไม่ได้ยากแล้ว นะครับดังนั้น100ฐาน2บวกกับ10ฐาน2มีค่าเท่ากับ110ฐาน2นั่นเองเห็นไหมครับว่าการบวกเลขฐาน2นั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะมาพูดถึงการบวกเลขฐาน8และเลขฐาน16ไปพร้อมกันเลย นะครับเนาะ โอเควันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ